ต้องบอกได้เลยว่าเจ้า Forza สามห้าศูนย์ คันนี้มีบวกเพิ่มนะครับจากราคาปกติทั่วไป สวัสดีครับ พบกับผมบอนซ่า Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต่อกับคลิปที่แล้วนะครับ เราจะมาบอกในส่วนของราคาการผ่อนการดาวเจ้า Forza สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าเจ้า Forza สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับมีบวกเพิ่มนะครับจากราคาปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งเจ้า Forza สามห้าศูนย์ คันนี้ ก็เป็นสีเทา Rose Zinc นะครับเนี่ยจะให้ดูรอบคันกันก่อนนะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้าคู่นะครับ ซึ่งก็จะดูโฉบเฉี่ยว ด้านข้างรถตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้ Forza สามห้าศูนย์ สีทองนะครับตรงนี้ ล้อก็เป็นสีน้ำตาลไหม้บางคนก็จะเรียกว่าเป็นล้อทองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟท้ายที่แตกต่างจากรุ่นก่อนโฉมก่อนนะครับคลิปนี้ก็จะมาบอกหมดเปลือกเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเจ้า Forza สามห้าศูนย์ คันนี้เนี่ยผมจองมาเมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่แหละนะครับ จากร้านที่อยู่ในตัวจังหวัดสกลนครแล้วกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการบวกเพิ่มเข้ามา จากราคาปกติทั่วไปเจ้าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งที่ผมได้มารวมทั้งหมดทะเบียนพรบเงินดาวอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ยังไม่ยังไม่ถ้วนนะ ยังมีเศษอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ในการรับรถของผมดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกเลยว่าของผมเนี่ยโดนบวกชาร์จเพิ่มเข้ามานะครับ ก็รับรถจริงๆอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับเจ้า All New Forza สามห้าศูนย์ คันนี้ก็โดนบวกเพิ่มไปประมาณหมื่นกว่าบาท แต่ว่าก็ไม่เป็นไรยอมรับได้ใจมันรักนะครับ ใจมันรักหลายๆท่านของผมเห็นพี่ๆในกลุ่มนะเขาก็โดนบวกเพิ่มเช่นเดียวกัน เพราะว่ารถมันรอค่อนข้างที่จะนานนะครับ แต่ของผมเห็นในกลุ่มนะชี้เป้าชี้เป้าหน่อยนิดนึงนะครับ ในกลุ่ม Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยเขาบอกว่ามีร้านหนึ่งที่คนต่อคิวเยอะมาก แต่ว่าได้รถค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วก็ไม่มีการบวกชาร์จเพิ่มก็คือเป็น Honda เอ็ม ซี นะ ที่ผมจำไม่ผิดนะ Honda เอ็ม ซี นะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่ก็สามารถไปติดต่อได้อ้อผมลืมบอกไปของผมเนี่ยดาวมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะรับรถจริงๆก็ ห้าหมื่นห้าพัน แต่ว่าก็จะมีการผ่อนก็เดือนละ สี่พันห้าร้อยหกสิบสอง บาทจำนวน สามสิบหก งวดนะครับกับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ คันนี้ แล้วก็อันนี้คือไม่ใช่รถคันแรกนะครับ เปลี่ยนมาจากเจ้า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คลิปก่อนๆที่ได้รีวิวกันไว้ตั้งแต่นานแล้วล่ะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ขายนะ ก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวคู่กันว่าสาเหตุทำไมถึงต้องเปลี่ยนจาก ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาเป็นเจ้า Big Scooter คันนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนเนาะที่มีประสบการณ์ในการซื้อรถนะครับ หรือว่ามีช่องทางร้านที่ว่าจะชี้เป้าให้กับชาวสองล้อที่ว่าสาวก Honda นะครับ Forza ที่อยากที่จะ มาจัดเจ้า Forza คันนี้ เห็นว่าร้านนั้นร้านนี้มันราคาถูกก็สามารถชี้เป้ากันมาได้ใต้คอมเมนต์ หรือว่ามีในส่วนของประสบการณ์ที่อยากจะแนะนำข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆ นานาอย่างไร สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้ แชร์ให้เป็นประสบการณ์กับชาว Forza หรือว่าผู้ที่มองหารถนะครับที่จะมาใช้งาน บางคนอาจจะมองเป็น พี ซี เอ็กซ์ ยังไม่สุดอยากจะมาจัดเป็น Forza สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อที่จะเป็นประสบการณ์ให้ชาวสองล้อได้มีประสบการณ์ในการซื้อรถในการขับขี่กันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ